Doing! เฮ้ย เดี๋ยวอีก 3 วันพวกเราจะปิดเรือกันนะเว้ย
เออ
ผมว่าจะไปเที่ยวป่ากันวะ
ก็ดีว่ะ
มีใครว่างวะ
ว่างว่างว่าง
ว่างว่ะ เดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวเราเจอกัน
ได้ได้ เสาร์
โอเค
กี่โมง
วันเสาร์ 7 โมงเลย
7 โมง 8 โมงได้เปล่า
เช้าเรา 7 โมงแล้วแหละ เดี๋ยวเราได้ไปเข้าไปในป่าด้วย แล้วก็ไปนอนค้างคืน
โอเค
เจอกัน
โอเค เจอกัน
3 วันเจอกัน โชคดี
เฮ้ย นี่เรามาถึงป่าแล้วนะเว้ย เดี๋ยวเราเข้าไปในป่าเลย
โอเค ได้
ได้ ทุกคนเตรียมของมาพร้อมเปล่า
พร้อม พร้อม
โอ้ เราพร้อม
เดี๋ยวก่อนถึงเราก็แวะกินเหล้ากันก่อน
โอเค ได้
โอเค รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
โอเค ไปเข้าป่าเลย เฮ้ย วันนี้พวกเราเหนื่อยกันมามากแล้วว่ะ กูว่าพวกเราพักดีกว่าเว้ย
สมควรแล้ว
เดินมาไกลแล้วเนี่ย
ไปพักใต้ต้นไม้ใหญ่ดีกว่าพวกเรา ไป ไป นั่ง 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 ไปเว้ย มา
ไปกินน้ำป่ะ
นั่งเลย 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 นั่งเลย
ไปพักตรงนี้นะ
เฮ้ย เต้ มึงเอาเหล้ามาไหมเหรอวะ เอามาตั้งเลย
ไงวะ
เร็วๆ ดิ ยาก
กูสับซ้อน
โอ้ย กินมึงดิ เมื่อยมาก ไอ้พวกมึงอย่าห้ามทะเลาะกันนะเว้ย
เออ
เดี๋ยวกูตกน้ำนะมึง
อะไรอะ
เอาไว้ เอาไว้
เฮ้ย เดี๋ยวพวกมึงรินแบ่งกันเลยเว้ย คนละแก้ว คนละแก้ว
นี่ นี่
เออ พวกมึงห้ามทะเลาะกันนะเว้ย เดี๋ยวไม่มีที่นอน
นอนตรงไหนอะ
ตรงไหนมึงก็นอนไปเถอะ มึงเมาแล้วมึงก็ไม่รู้อยู่แล้วมึงจะนอนที่ไหน
เฮ้ย กินดิ
ขอบใจมากเพื่อน โอ้โห เมาก่อนเลยอย่างนี้
เพื่อนไม่ชอบเป็นแก้ว เพื่อนชอบเป็นกลม
แก้ว
เพื่อนชอบเป็น
แบ่งๆ กัน แบ่งๆ กันเนาะ
พอ พอ เอาดิ
เอาน้ำมากินลุง
พอเปล่า พอเปล่า เอาเลย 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 ไม่ให้เก่งด้วย
ไอ้ไม้ไม่นั่งวะ ไม่เอาแล้วเหม็น เออหมดขวดเลยเพื่อนหมดขวดเลย
เฮ้ยแน่นอนใจเว้ย
โอ้ย
สุดยอด
เริ่มเมาแล้วดิ
อะไรกูเนี่ยฮะ
เฮ้ยใจเย็นเว้ยเฮ้ยไม่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยต่อยกันเลย
เฮ้ยแยกแยกเฮ้ยแยกแยก
เฮียเพื่อนสลบแล้วมึง
เฮ้ยโอ้มึงเมาได้สติหน่อยสิวะ
เฮียเพื่อนสลบเลย
ตบก่อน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 ตบ
เฮียนี่มันสลบเป็นเฮียแล้วว่าทำไงดีวะพวกเรา ทำไง
ไปเร็วไปเร็วเดินมาดิ
เฮ้ยยังไงวะเฮ้ยเราไม่เคยใครเลยเว้ย
เฮ้ยนอนนี่นอนนี่
นอน
ไม่เป็นไรอ่ะ
เออไม่เป็นไร เพื่อนมันสลบเพื่อนมันต่อยกัน
ต้องมายาแก้ละ แก้
เฮ้ยเดี๋ยวพวกนายสองคนเป็นใคร
เป็นนายพราน
นายพรานเหรอ งั้นนายช่วยเพื่อนเราหน่อย
เดี๋ยวคงดีขึ้นอ่ะ ผมแล้วเดี๋ยวคงดีขึ้น เอาเพื่อนนั่งเนี่ยเพื่อนนั่งมา
เฮ้ย นายพราน พวกเราอยากหาอะไรทำสนุกสนุกช่วยพาพวกเราไปหน่อย ล่าสัตว์ป่าได้ไหม
ขณะนี้เรามาถึงป่าใหญ่แล้วนะเดี๋ยวเราจะแบ่งนักศึกษาสองกลุ่มเดี๋ยวไปกันนายพรานคนนี้กลุ่มหนึ่งเดี๋ยวจะมากับเรากลุ่มหนึ่งโอเคนะ
ครับผม
ตามนะ
โอเครู้เรื่อง
เอาเดินดีเอารู้เส้นทางนะระวัง
ระวังระวัง
ครับครับครับ ครับ เฮ้ยกิ่งไม้อะไรไหวๆวะใช้สปายนอนเลย ปังปังปัง พวกเราลงทางนะเดี๋ยวข้าเดินไปดูอ่ะ ครับ เฮ้ยนี่เพื่อนข้านี่วะ เฮ้ยข้าไม่ได้ฆ่านะ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่มึงคอยดูนะเว้ย นายพรานเนี่ยตายกับดักตัวเอง
เออกูว่างั้นแหละ
เรือ
พวกมึงก็ต้องเดินมารวมกันนี่แล้วไปดูนายพราน เฮ้ย
สามคำจำไว้กำลิขิต ให้ชีวิตไม่ขึ้นสูงและตกต่ำ ใครเคยทำดี กรรมดียอมช่วยหนุนนำ ใครเคยก่อกรรมทำเวรไว้กรรมลิขิต